เราพร้อมให้บริการทุกท่านเหมือนการต้อนรับสมาชิกครอบครัวของเรากลับบ้าน เพื่อมอบประสบการณ์การเข้าพักที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทุกท่าน
Side Story.
ณัฐฤทัย ธนภูมิกุล General Manager Staybridge Suites Bangkok Sukhumvit โรงแรม Staybridge Suites Bangkok Sukhumvit นะคะ เป็นโรงแรมในเครือ ไอ เอช จี ค่ะ หรือ Intercontinental Hotel Group นั่นเองค่ะ โรงแรมเราเป็นโรงแรมหลังที่ สอง ของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ตั้งอยู่ที่โครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ใจกลางเมืองมาก ๆ อยู่ในสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ล้อมรอบไปด้วย shopping mall เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็สถานที่สำนักงานชั้นนำต่างๆ ค่ะ โรงแรมมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด ห้องนะคะ สอง ตึกค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราแน่นอนเป็นลูกค้าสำหรับ extended stay ค่ะ เดินทางมาท่องเที่ยวและทำธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยระยะเวลาค่อนข้างนานค่ะ จุดเด่นของโรงแรมเรานะคะ เราจะ treat ลูกค้าเหมือนเราเป็นบ้านหลังที่ สอง ของลูกค้าเลยค่ะ ให้moment ความรู้สึกแบบ home away from home ค่ะ ตั้งแต่ลูกค้า walk in เข้ามาจนถึงเข้าห้องพัก ลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนครอบครัวเขาอีกคนหนึ่งค่ะ ในห้องพักนะคะจะมีครัวครบครันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถทำอาหารได้เหมือนรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านเลยจริงๆค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ใน message board โรงแรมเราจะมี message board อยู่ในห้องพักนะคะ message board นี้เนี่ยนะคะจะไว้สำหรับคุยพูดคุยกับลูกค้าค่ะ เราสามารถที่จะติด activity เอยหรือว่า message ต่างๆ ว่าลูกค้าออกไปข้างนอกวันนี้ meeting เป็นยังไง ให้เขามีความรู้สึกว่าเรามี connection กับเขาค่ะ message board นี้ได้รับการใช้แล้วมันน่ารักมากเลยนะคะ เอ็มว่า อันดับถัดมาที่เราก็ทำอยู่นะคะ ก็คือตัวนกค่ะ จริงๆ เอ็มคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นนกกันมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนกเนี่ยต้องเล่าเท้าความนิดนึงค่ะ โรงแรมเราเนี่ยตั้งอยู่ในซอย ยี่สิบสี่ แต่ก่อนซอย ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นทุ่งบางกะปิค่ะ ทุ่งบางกะปิเนี่ยเราจะเห็นนกเยอะมาก เราก็เลยหยิบนกตัวนี้มาเป็น connection กับลูกค้าค่ะ โดยการที่เราจะพับนกตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนค่ะ ถ้าลูกค้าเข้าพักเป็นครอบครัวก็จะมีนก สอง ตัวผู้ใหญ่ สอง ตัวเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่า อ๋อ อันนี้คือการที่เรา make connection แล้วก็กิมมิคเล็กๆกับลูกค้าค่ะ โรงแรมเราเน้นย้ำเรื่อง sustainability แล้วก็ eco friendly มากๆนะคะ โรงแรมเราไม่ใช้พลาสติกเลยค่ะ แม้กระทั่งในห้องพักตัว toiletry เองทั้งหมดก็จะเป็นแบบ bulk amenity นะคะ เพื่อเราจะ save โลกไปด้วยกันค่ะ ดังนั้นเวลาลูกค้าที่เข้าพักกับเราทุกคนจะได้มีความรู้สึกว่าเขาได้ช่วยสิ่งแวดล้อมของโลกเราด้วยค่ะ อันดับถัดไปคือเรื่องของ Facility ค่ะ โรงแรมเรามี Facility ที่เยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ออนเซ็น ออนเซ็นของเรามีทั้งบ่อเย็นบ่อร้อน แยกชายหญิงชัดเจน มันก็จะได้สบายใจกับตัวลูกค้าเองด้วยที่เขาสามารถใช้ทั้งซาวน่าออนเซ็นได้ด้วย เรามีฟิตเนสที่เป็น Sky Fitness ค่ะ เวลาเราวิ่งไปแล้วเห็นวิวของกรุงเทพแบบตอนกลางคืนสวยมากเลยค่ะ อีกที่หนึ่งของโรงแรมเรานะคะ นั่นก็คือ The Den ค่ะ The Den เป็น co-working space ค่ะ ที่ลูกค้าสามารถที่จะนั่งได้ตลอดเวลาในช่วงเวลาเข้าพักเลยค่ะ The Den เนี่ยนะคะ เรามีทั้ง drink คุกกี้ อินเทอร์เน็ต โอ้ลูกค้านั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะ Meeting Room ก็มีนะคะ ทีนี้ถ้าลูกค้ามาเข้าพักเราเนี่ย เราจะมี Social Night ให้ด้วย Social Night เนี่ยเป็น brand standard ตัวหนึ่งที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ และได้รับประทานอาหารแบบ complimentary ค่ะ เราจะมี complimentary social night ทุกๆ จันทร์อังคารพุธนะคะ ตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งลูกค้าทุกท่านสามารถใช้บริการได้ตลอดค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือห้องอาหารเช้าออริกามิค่ะ เราใช้ชื่อออริกามิก็ล้อมาจากนกกระเรียนที่เราแจ้งไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ เราพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างสอดคล้องกันไปและให้ลูกค้ามีความรู้สึกผูกพันกับสถานที่นี้นั่นเองค่ะ อาหารเช้าของเราเนี่ยเสิร์ฟตั้งแต่ตอนตีห้าครึ่งถึง สิบโมงครึ่งนะคะ และหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการเสิร์ฟเป็นอาหารไทย Japanese Fusion ให้ลูกค้าสามารถที่จะได้ลิ้มลองรสชาติอาหารอร่อยอร่อยจนถึงตอนสี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของโรงแรมเราคือเราเป็น Pet Friendly Hotel ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะพาน้องๆ หนูๆ นะคะ น้องหมาน้องแมวมาเข้าพักด้วยได้เลยค่ะ โรงแรมเรามีเตียงของน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็มีถ้วยชามเซตให้special สำหรับน้องๆ เลยค่ะ
วิทย์ ตั้งชูทองชัย เอส วี พี of Design and Development แนวคิดตั้งต้นของโครงการนี้เป็นเหมือนการต่อยอดความสำเร็จจากโครงการ Staybridge Suites Bangkok ทองหล่อ ที่ได้รับความพึงพอใจในระดับดีมากอยู่แล้ว ซึ่งในครั้งนี้เราตั้งใจออกแบบเป็น Mixed Use Project ที่มีส่วนประกอบของ Retail ซึ่งเราได้คัดสรร และร่วมหาพันธมิตร ที่เล็งเห็นศักยภาพของพื้นที่นี้ที่มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร คลินิก และอื่น ๆ ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ของพื้นที่นี้ อีกทั้งยังตอบโจทย์กลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าคนญี่ปุ่นที่เป็น target หลักของเรา และเรายังมีในส่วนของ Meeting Room ที่รองรับของกลุ่มประชุมและสัมมนา ที่มีความต้องการค่อนข้างสูงในพื้นที่โซนนี้ โดยแนวคิดในการออกแบบครั้งนี้ เราเริ่มต้นจาก tagline ของโรงแรม Staybridge ที่ว่า Welcome Home ซึ่งเรานำคำว่าบ้านมาตีโจทย์ เป็นการเดินทางกลับบ้านกลับสู่สถานที่พักผ่อน ในส่วนของการออกแบบภายใน เรายังหยิบยกคำว่าบ้านเข้ามาใช้ โดยคำนึงถึงคำว่าบ้านที่มีกลิ่นอายแบบไทย เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้อยู่อาศัย การมีชานบ้านเป็นส่วนต้อนรับ การทานข้าวร่วมกับธรรมชาติ การพักผ่อนริมน้ำ และการทำงานในบรรยากาศที่ดี เมื่อเรานึกถึงคำว่าบ้าน เราจึงเลือกใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกอยู่สบาย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นไม้ วัสดุลายไม้ หินธรรมชาติ เครื่องจักสาน หรือกระเบื้องโทนสีเทาและครีม เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ที่ที่เป็นที่พักผ่อน หลังจากเจองานและความวุ่นวายมาตลอดทั้งวัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราคิด และคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักในการออกแบบ เพื่อส่งมอบความตั้งใจและประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้อยู่อาศัยครับ
Side Story.